BMW ประเทศไทย เชิญสื่อมวลชนสัมผัสประสบการณ์ยนตรกรรมเหนือระดับจากรถยนต์ซีดานรุ่นใหม่ล่าสุด 3 รุ่น ได้แก่ BMW 520d M Sport BMW 530e M Sport และ BMW 330Li M Sport โดยทดสอบสมรรถนะจากขุมพลังดีเซล เบนซิน และปลั๊กอินไฮบริด พร้อมเทคโนโลยีการขับขี่ล้ำสมัย ด้วยความเร็วเต็มพิกัด ในสนามแข่งปทุมธานีสปีดเวย์ จังหวัดปทุมธานี ผ่านด่านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด่าน ELK Test หรือการทดสอบหักหลบสิ่งกีดขวาง และด่านทดสอบอื่นๆ เพื่อทดลองศักยภาพของระบบ พร้อมสัมผัสความคล่องตัวในสภาวะการขับขี่บนท้องถนนจริง เพื่อพิสูจน์ถึงความปราดเปรียวสไตล์ซีดานที่ทรงสมรรถนะรอบด้าน BMW 520d M Sport ราคาอยู่ที่ 3,539,000 บาท BMW 530e M Sport ราคาอยู่ที่ 3,739,000 บาท และ BMW 330Li M Sport ราคาอยู่ที่ 2,899,000 บาท